ไม่รู้จะอธิบายคำไหนที่สุดเลยอ่ะ สวยมาก
Everyone happy, I'm happy. Welcome to Sydney.
ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้นาเปิดมาแบบสวยๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะนามีโปรแกรมนะคะ พาทุกคนเนี่ยไปล่องเรือ cruise ที่ซิดนีย์กันค่ะ โดยเรือวันนี้ของเรานะคะ น้องชื่อว่า Captain Cook Cruise นะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้าของเรือเนี่ยชื่อว่ากัปตันคุกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะบอกนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่นาได้มาล่องเรือ cruise ที่ซิดนีย์นะ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ อะไรที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเราวิ่งกันทำไมนะคะ เพราะว่าเรากำลังตกเรือกันค่ะทุกคน <laughs> คือวันนั้นบอกเลยว่านากะเวลาผิดไปนิดนึงเนาะมันก็เลยทำให้แบบเวลากระชั้นชิดและผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราก็ตกเรือกันเรียบร้อยจ้า ก็เลยทำให้พวกเรานะคะ ต้องวิ่งไปขึ้นอีกฟากหนึ่งนะ ไปค่ะสาว และแล้วพวกเราก็มาถึงอีกฟากหนึ่งอย่างปลอดภัยนะคะ ถึงกับลมจับกันเลยทีเดียว แต่ในที่สุดนะคะ เราก็ได้ตั๋วกันมาแล้วนะคะ นี่หน้าตาตั๋วเป็นแบบนี้เลย รู้ตัวอีกทีนะคะ ก็ถึงเวลาขึ้นเรือกันแล้วทุกคน บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ คือนาบอกเลยนะคะว่าการตกแต่งภายในเรือเนี่ย คือมันเหมือนในหนังเลยทุกคนแบบไททานิกเวอร์ชันแบบนั้นเลยนะคะ และเราก็มาถึงโต๊ะของเราแล้วนะคะ บอกเลยว่าโต๊ะที่เราจองนะคะ ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเรามาหลายคนเนาะก็เลยได้เป็นโต๊ะอันใหญ่อันนี้เลยค่ะ มาในส่วนของอาหารกันดีกว่านะคะ เขาจะแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะ นั่นก็คือ Entree Main Course และ Dessert ค่ะ แล้วอาหารจานแรกของเราก็มาแล้วนะคะ บอกเลยว่าน่าอร่อยมาก พอนากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ นาก็เลยเดินออกมาจากตัวเรือนะ เพื่อมาชมวิวอันสวยงามค่ะ บอกเลยว่าทิวทัศน์ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยทุกคน เพราะว่าเรือเนี่ยเขาก็จะขับผ่านไปจุดไฮไลท์ของซิดนีย์ต่างๆนะ
โอเปร่าเฮาส์เห็นด้วยนะ สวยมากเลย เดี๋ยวกำลังจะเข้าฝั่งกันแล้วนะ เห็นสะพาน Harbour Bridge ด้วยทุกคนเห็นไหม จำได้ไหมว่า vlog ครั้งก่อนนาไปเดินแล้วตุ๊ดๆๆตรงนี้แหละ ที่นาไปเดิน บรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้ทะเลดูน้ำทะเล โอ้โอเค เดี๋ยวนาจะพาไปดูข้างล่างเรือเนอะยายนาจะบอกว่าเรือเนี้ยมันมีหลายชั้นมากทุกคน ชั้นที่นากินข้าวมันจะอยู่ชั้นบนนะคะ นี่วิวด้านล่างเรือมันก็จะใกล้ๆตึกเห็นปะใกล้ตึกมาก เอ้ยสวัสดีนะคะ
Everyone happy?
Happy, so happy.
One in your lifetime, love.
<laughs>
Life have to be happy. Life
Yeah.
have to be happy. Everyone happy, I'm happy. Okay, welcome to Sydney.
Thank you. Yay!
อ่าโอเค ไป เรือจะเข้า
และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยจะต้องกลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ของนาที่ดีมากๆเลยทุกคน การได้มานั่งเรือ cruise ที่ซิดนีย์ในครั้งนี้นะคะ นาก็อยากบอกทุกคนนะคะว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีโอกาสมาซิดนีย์เนี่ยควรได้มาลองนั่งเรือ cruise สักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งพอพวกเราขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ เราก็ดูเวลากันว่าเฮ้ยมันยังมีเวลาเที่ยวอีกนิดนึงเนาะเราก็เลยแบบตัดสินใจนะคะ นั่งเรือข้ามฟากไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยครั้งนี้ที่นาไปนะคะ นั่นก็คือ Watson Bay นั่นเองนะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในซิดนีย์นะคะ ที่คุณยายนาบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องได้ไปสักครั้งค่ะ ระหว่างที่นานั่งเรือข้ามฟากไปนะคะ สายตานาเนี่ยก็ดันไปเห็นเรือลำหนึ่งนะคะ ที่จะมีสาวๆเนี่ยใส่ชุดบิกินี่แล้วก็กำลังปาร์ตี้กันนะคะ บอกเลยว่าดูมันกันมากๆเลย และแล้วเราก็มาถึงกันที่วัดสันเบย์แล้วนะคะ วัดสันเบย์นะคะ ถือว่าเป็นท่าเรือแล้วก็หาดเล็กๆนะคะ ทางฝั่งทิศตะวันออกของซิดนีย์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากเลยนะทุกคน เพราะที่นี่นะคะไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศที่ดีมากนะทุกคน แต่ว่ายังมีจุดไฮไลท์อย่าง The Gap Bluff นั่นเองนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่า The Gap Bluff เนี่ยถือว่าเป็นหน้าผาสูงตระหง่านนะคะ โดยมีน้ำทะเลซัดเข้ามาที่ฝั่งนะคะทำให้เป็นจุดชมวิวที่งดงามและนิยมมากๆนะคะ ในหมู่ของนักท่องเที่ยวนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะ วันนี้นาก็ได้มานะคะ <laughs> เสียงเป็นไรวะนะเอาเป็นว่าวันนี้นาก็ได้มาชื่นชมนะคะ The Gap Bluff นั่นเอง บอกเลยว่าวิวทิวทัศน์เนี่ยเกินกว่าจะหาคำบรรยายนะคะ มาอธิบายให้ทุกคนฟัง เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยดูฟุตที่นาถ่ายมาแล้วกันว่าความสวยงามเนี่ยมันขนาดไหน
คำเดียวเลย ไม่รู้จะอธิบายคำเลย ที่สุดเลยอ่ะ โอ้สวยมาก ทุกคนเห็นไหม ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยอ่ะได้มาเจอแบบนี้ ดูคลื่นที่มันกระทบ ยังไงแม่
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราก็เริ่มหิวกันแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มมืดค่ำแล้ว พวกเราก็เลยมาฝากท้องกันที่ร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อร้านว่ามนไทย Eatery นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารของคนไทยนะคะ เชฟเป็นคนไทยนี่แหละ ซึ่งร้านอาหารอันนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนอลิซาเบธสตรีทนะคะ เดี๋ยวน่าจะแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะ เผื่อใครที่สนใจเนี่ยก็แบบไปชิมได้นะคะ และเหตุผลที่พวกเรามาร้านนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้เนาะ เพราะว่านาเนี่ยคิดถึงอาหารไทยมากเลยทุกคน มาอยู่ซิดนีย์หลายวันแล้วนะคะ ก็กินแต่อาหารฝรั่งเนาะ ก็เลยคิดถึงแบบอาหารไทยบ้างอะไรบ้าง วันนี้ก็เลยมาจัดหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูสับนะคะ หรือผัดไทยทรงเครื่องอ่ะเฮ้ย มีข้าวซอยยั่วๆด้วยจ้า ให้ตายเธอไม่น่าอร่อยจริงๆ อันนี้อะไรสักอย่างนะคะจำไม่ได้ <laughs> สั่งเยอะเกิน และตบท้ายด้วยขนมครกใบเตยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ออกมาจากร้านกันแล้วนะ ก็สำหรับ vlog ในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ อี พี หน้านะคะนาก็จะพาไปเที่ยวในซิดนีย์อีกนะ เราเจอกันใน อี พี หน้านะคะ